แล้วก็ Galaxian Explosion ปุ้ม Galaxian Explosion เช่นเคย บุ้มซากะเราอ่ะคือตัว damage ยังไงเล่า ตึ้ม
我々神は人間など想像も及ばぬ次元におる。
ก็ขอกล่าวสวัสดีเซนในอาทิตย์หน้าทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมและเกม saintseiyaawakening มา วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวตัวละครย้อนยุคนะฮะ อย่างอดีต meta สุดแกร่งอย่างเจมินี่ซากะนั่นเองนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปเล่นกันนะครับ ก็ขอขึ้นคำเตือนไว้ก่อนนะว่า ทุกตาที่ชนะที่ทุกท่านเห็นต่อจากนี้นะฮะคือตาที่ถูกคัดเลือกและคัดสรรมาแล้วนะฮะว่ามันมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาก็คือ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ก็สภาพก็คือไม่ต่างอะไรกันเลยนะฮะ เอาโอเค เราก็มาดู skill ที่ 1 กันดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เรามาเริ่มกันที่ skill ที่ 1 กันเลยนะครับผม skill ที่ 1 นะครับ Light Speed Feed นะครับ ก็คือโจมตีศัตรูด้วย M Damage 100%ครับ ก็เป็น skill โจมตีธรรมดา ไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราข้ามไปเลยดีกว่านะครับผม skill ที่ 2 ครับ Galaxian Explosion แหม่เท่กันเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าทำ damage กับศัตรูทั้งหมดแค่ 215%เองนะครับ เสียดายครับ ถ้าเป็น 300%เนี่ยผมว่าน่าจะดีนะ มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยไปอะผมว่า ก็โจมตีทั้งหมด ก็ 215%เองนะ ทุกวันนี้มันมีตัวกัน damage นะครับ แต่ก็อ่ะเขามี skill 3อยู่นะครับ เราไปเจอกันที่ skill 3ดีกว่านะ skill ที่ 3 นะครับ Mental Crush นะฮะ เมื่อโจมตีศัตรูจะมีโอกาส 40%บวกเอฟเฟกต์แม่นยำครับ ที่จะ ignore M defense นะคือไม่สนแบบป้องกันเวทของศัตรูนั่นเอง 35%เสียดายมาก คือเอาแบบเอฟเฟกต์แม่นยำเข้ามาทำไมอ่ะ มันน่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่านี้ แล้วก็น่าจะเพิ่มเป็นสัก 40%อะไรเงี้ย ผมว่ามันน้อยไป แต่ก็อ่ะโอเค เดี๋ยวก็รอมันปรับนะ ไม่รู้มันจะปรับยังไง แต่ว่าไอโอเรียยังปรับเลยนะ อ่ะไปดูกันที่ skill ที่ 4 ดีกว่านะครับ skill ที่ 4 นะครับ Body of Dilemma นะครับ #Awake นะครับ เราพูดถึง skill ในปัจจุบันนะ เมื่อซากะนะครับ ใช้ skill ที่2ก็คือ Galaxy Explosion ใส่ศัตรูนะครับ เมื่อศัตรูเนี่ยมีมากกว่า 3 คน 3 ตัวขึ้นไปฮะเขาจะการันตีฮะใช้ skill ที่3นะฮะก็คือไม่สนแบบไม่สนเวท ไม่สนกันเวทนั่นเอง แต่เมื่อศัตรูมากกว่า 4 ตัวนะครับ เขาจะการันตีดูดเลือด 35%เนาะ เมื่อศัตรูมากกว่า 5 ตัวนะครับ เขาจะได้รับเอฟเฟกต์ต้านทานมานะครับ 35%เหมือนกัน ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้อะ แล้วก็ เมื่อเขาโจมตีด้วย skill Galaxy Explosion อีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ศัตรูนะฮะ ศัตรูตัวนั้นจะได้รับ damage เพิ่มนะครับ อีกประมาณ 120% ก็คือสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 3 ขั้นนะ ก็นั่นแหละครับ ตัวมันใช้ยากนิดนึง เพราะว่า 1 มันใช้เม็ดพลังงานเยอะเนาะ 2 คือมันต้องซ้อนทับกันประมาณ 2-3 ขึ้นไปอ่ะมันถึงจะดูแรงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ วันนี้ rune ที่ผมใส่นะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ นั่นก็คือสร้างความเสียหายให้กับศัตรูที่มีเลือดมากกว่า 70% ขึ้นไปอีก 40% นั่นเอง นี่ก็น่าจะเป็น rune ที่ผมคิดได้ในขณะนี้แล้วนะครับ เอาโอเคไม่เป็นการเสียเวลาให้เราเข้าไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผม โอเคครับเราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ตามนี้เลยนะฮะก็ผมได้คำขึ้นคำเตือนไว้ก่อนแล้วนะครับว่า ไม่ควรจะเล่นทีมแบบนี้นะครับเพราะว่ามันทีมเก่าแล้วเนาะมันทีมตก meta ไปแล้วนะฮะ ก็เอากิกิมาเพิ่มเม็ดพลังงานนะครับเอาเจนอนก็มาเพิ่มเม็ดพลังงานแล้วก็เอาตัวยูรินะครับมาเบิ้ลให้ตัว ซากะเนาะแล้วก็ โอ้หลายชุดเลยเอา ก็อดโดโกก็มาเพิ่มเม็ดพลังงานแล้วก็มาเพิ่มอันนี้ด้วยนะครับมาเพิ่ม damage แล้วก็ เอาตัว บาล็อกมาเพิ่ม <laughs> คือซับแบบสุดๆนะฮะซับแบบ คืออภิมหาซับโอ้โหเขาตัดเม็ดพลังงานผมแล้วแต่ไม่เป็นไรละ turn นี้เราจะให้จบแบบ จบใน turn นี้ มันต้องจบที่รุ่นเรานะฮะ เอาแล้วก็ ซัด <laughs> คือแบบ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานสูงสุด แล้วก็อัดลงไปอีกทีนึง Galaxian Explosion ตึ้ม <laughs> ศัตรูบอกว่าถ้าจะ buff ขนาดนี้พี่เอาไปเลยพี่ แรงขนาดนี้ เอ้ย buff ขนาดนี้ไม่แรงนี่คงต้องสงสัยนะฮะ แฮชโอ้โดนแช่ไปแล้วแฮชแท็กนะครับเป็นทีมสมัยก่อนเนาะเพราะฉะนั้นทีมทุกวันนี้ถ้าจะใช้แบบนี้คือไม่ได้แล้วนะครับ ยกเว้นคู่เจนอนเนาะมันยังใช้ได้อยู่นะครับยังห้องปลาปลายแต่ว่าถ้าเอาคู่กับซากะนี่คือแบบ เอ็งฝันไม่เลย มันไม่รอดแน่ฮะแกไม่รอดแน่ประมาณนั้นเลยครับ โอเคเพิ่มเป็นพลังงานเป็น1 step นะครับแล้วก็ อัด Galaxian Explosion สักทีที่คิดว่าน่าจะเป็นตัวปัญหาที่สุดผมเจอแล้ว Galaxian Explosion ตุ้ม หายไปเลยฮะ <laughs> buff ขนาดนี้ ยังไงไปก็น่าจะจบแล้ว <laughs> แฮชแท็กก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะอย่าใช้นะครับทีมดีนะครับไม่ไหวนะฮะเจอกันตาที่2นะครับผม เอาละครับแล้วก็มาพบกันกับตาที่2ของเราในวันนี้แล้วกันนะครับวันนี้ผมก็เอาตัวของซากะเนี่ยผสมปนเปกับทีมยุคใหม่บ้างบางครั้งบางคราหรือเปล่า เพราะว่าถ้าผมเอาไปเล่นกับทีมก่อนได้นะคือมันไม่ไหวจริงๆนะครับดูคุณทุกคนก็ดูแล้วกันว่าผมเจอกับอะไรฮะ คือถ้าผมยังเอาทีมเมื่อกี้มานี่คือผมไม่รอดแน่นอนครับ เอ้ยงานนี้จะรอดหรือเปล่าครับแต่ผมก็พยายามจะโชว์ตัวของ อื้ออื้ออื้อ อูอาอู เฮ้ยพี่ใจเย็นดิ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โหเขากะเล่นโอเนรอสเราให้ยับยับเลยนะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ย เดี๋ยวผมคุมโอเนลอสหนีดีกว่า เพราะว่า ไม่งั้นผมว่าผมตายแน่เลยเนี่ย อ่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ buff เหมือนเดิม เพราะว่างานนี้ก็คือซากะเราต้องเด่นนะฮะ ไม่งั้นนี่คือจบเลยนะ แต่ว่าผมก็พยายามจะ การตัวไหนดีวะ ผมดูก่อนว่าผมจะโดนอะไรแบบยำยับยับในวันนี้ ก็คือเอาโอเดลอสมาร์กก็แหละ น่าจะดีที่สุดแล้ว เพราะว่าตอนนี้เขาน่าจะอัดโอเดลอสใส่เรา เพราะว่าเราจะเอาผ้าคลุมตัวของซากะดีแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้คือซากะเรามีความสำคัญ <laughs> มีความสำคัญเป็นแค่รองเพียงเท่านั้น เดี๋ยวเจอกัน ไอ้หนู ก็เอามาลองให้ดูเฉยนะว่าตัวซากะเนี่ยมาในทีมยุคใหม่ได้ไหมฮะ จริงๆก็พูดตรงๆมันก็มาไม่ได้แหละ เพราะว่า เม็ดพลังงานในทีมยุคใหม่มันไม่ได้เอื้ออำนวยต่อซากะนะครับ ถ้าจะเอาซากะมาต้องเล่นกับทีมแบบช่วงทีมเหมือนทีมแรกๆที่ผมเอาให้เล่นกันนะครับ ทีมประมาณนั้นเลยฮะ ไม่งั้นคือตัวมันเนี่ยไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพนะ โอ้ยใจเย็นนะครับพี่ ผมรู้แล้วเขาจะเล่นตัวอะไรผม เราปล่อยให้เขาเล่นไปเลยไหม เราไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แล้ว หลักๆสำคัญของเราก็คงจะเป็นตัว ตอนนี้คือเราจะเล่นซากะให้มันเต็มประสิทธิภาพนะ ชูมันเอาง่ายๆชูโรง แต่ว่า ผมจะรอดไหมเอาจริงๆประเด็น มันเล่นเราอีกแล้ว มันเผาเราอีกแล้ว พี่ไม่คิดจะเพิ่มให้ฝั่งพี่นะพี่ พี่จะเผาผมขนาดนี้เลยเหรอพี่ ผมรู้แล้วว่า เขาจะทำอะไร เขาจะเล่นทีมเผาอ่ะ นายจะเผาเราอ่ะเพื่อน นายไม่ได้ผลหรอกเพราะเรามาร์กนายอยู่ แต่นายสับเราได้นะเพื่อน เรียบร้อยตูโดนอีกแล้ว โดนสับเพิ่มแน่นอน นั่นไง แล้วถ้าตายคือก็โดนสับเพิ่มอีก เอ้ย นั่นไงว่าแล้ว อุ้ย นี่แหละครับ ความแรงของ ชูล่าดำเนี่ย มันแรงจริงนะ ถ้าไม่มีตัวกันมันนี่คือแบบ เปอร์เซ็นต์ในการกลับจุด save เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกันเลยนะครับ ผมว่าผม <laughs> โอ้ยน่าจะเป็นฝ่ายโดนเขาเล่นอย่างเดียวอ่ะ งานนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าครับ แต่ว่าก็พยายามที่จะเต็มที่ที่สุดเนาะ ซากะตายก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง ตัวสมัยเมื่อก่อนเนี่ยมันมีดีแค่ damage นะครับ เรื่องความถึกอะไรนี่คือดูอย่างอาเดบารันที่คิดว่า น่าจะถึกที่สุดสิ ดูอย่างโล่ของมูแล้วกันนะ ใน patch เก่าๆในยุคเก่านะตัวละครยุคเก่าเนี่ย แตกกันไปว่าเล่นเลยนะครับ มา Galaxian Explosion ตึ้ม ไม่ตายกับพิการ เฮ้ยได้รอดจาก Galaxy Explosion ของเราไปได้ไงวะเพื่อนไม่ ก็คือตัวซากะเนี่ยอาจจะมีความแรงมากๆในครั้งที่3นะครับ ครั้งที่3นี่คือนับจากนั้นต่อไปนี่คือจะแรงละ แต่จะรอดถึง turn ที่3ถึงรอบที่3ไปมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับตอนนี้คือแบบ ขึ้นอยู่กับความถึกของมันแล้วแหละว่าผมจะกันมันได้ นานตลอดรอดฝั่งสักแค่ไหนนะ โอ้โดนแล้วคาอิน บักเซนไบโพล่าเอ้ย ผมว่าผมโดนคาอินแล้วแหละ โอ้ยไม่ได้โชว์ Galaxy Explosion แล้วโดนแล้วตู เอาไปกิน นี่เรียบร้อยกำจัดตัวปัญหาได้หนึ่งนะครับ แต่ ตัวปัญหาอีกหนึ่งก็คือ คาอินนี่แหละผมว่าผมไม่ได้ใช้แน่เลย อาลุ้นกันนะครับว่า จะ อันนี้ได้ไหมปึ้ง <laughs> พี่นำกับผมอย่างนี้ได้ไงพี่ เอ็งเล็งฆ่าไว้เลยใช่ไหมคาอิน เขาน่าจะเล็งเราไว้เลยครับ ไม่เป็นไร แล้วก็ ตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกันทุบไปหนึ่งสเต็ป บึ้ง มีตาซะด้วย ตัวของ วัวใหม่เนี่ย ตัวของอัสการ์ดเนี่ยผมเคยรีวิวไปแล้วนะซึ่งตัวเขาน่ะไม่ได้แรงมากครับแต่ตัวเขามีความถึกที่แบบ ค่อนข้างที่จะถึกมากๆโอ้โห ไม่ได้เล่นแล้วล่ะไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพรอบ คือเขาไม่ให้เราเล่นรอบต่อไปแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าผมทุ่มใส่อีกทีหนึ่งเนี่ยเขาตายแน่นอน คือการันตีตายหนึ่งแน่นอนครับแต่ว่าคงไม่ได้เล่นแล้ว สภาพขนาดนี้โอ้ย เราน่าจะเป็นฝ่ายแพ้แทนนะตอนนี้เนี่ย ผมก็ พยายามที่จะแบบ สุดดิ้นแล้วละหนอ ไป นี่ สร้างปัญหานะ โอเคเอาเป็นว่าเราก็กำจัดตัวปัญหาทิ้งไปได้แล้วหนึ่งนะฮะ เก็บสแต็กไป อะไรวะเนี่ย โดนแบบยับยับเลยอะช่วงนี้ คาอินระบาดว่ะ ตอนนี้คือเขาจะพยายามจะจบเราให้ได้นะ เราก็พยายามจะจบเขาให้ได้เหมือนกันนะครับไม่งั้นคือผมแพ้ราบคาบแน่นอนงานนี้เพราะว่าตัว damage ผมเนี่ย ไม่มีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะฮะเอาให้ยับ <laughs> ไม่งั้นคือเราแพ้แน่นอนนะครับ เปอร์เซ็นต์แพ้เรานี่สูงมากเลยครับ โอ้ยซากะเราไม่น่ารอดแล้วแหละ ว่าแล้ว ก็เกินไปแล้วเนี่ย เขาเริ่มระดมโจมตีเราแบบ เขาเริ่มอัดเราแบบ เอาซิ เอาซิ มาซิ ตัวไหนดี กำจัดตัว damage เขาไว้ก่อนได้ไหม ผมพยายามจะฆ่าตัว นี้เขาก่อนนะ จบตัวปัญหาอีกหนึ่งนะครับ เอ้ย มันถึกจริงๆ เหี้ยถึกไปไหนพี่ อัดไปเลย เอาให้เต็มแม็กซ์ใส่ให้สุดครับ ไม่งั้นคือคนที่จะสุดคือเราเองเนี่ย ตอนนี้คือวัดกันแล้วนะครับว่า ใคร ตอนนี้คือวัดจากอะไรวะเนี่ย โอ้ย เขารู้นะครับว่าตอนนี้ตัว damage เราเนี่ยมันคืออะไรครับ แล้วเขาก็คงไม่เอา ตัวของอัสการ์ดโจมตีตัว โอเดรอสเราที่มีโล่พร่ำเพรื่อแน่นอนครับ เอาให้แหลก เอาให้แหลก มา นายกับเรา วัดดวงกันแล้วทีนี้ เอ้ย ปลายเทิงแน่นอน แล้วก็ จัดไปหนึ่งสเต็ป ไปโลซันชักริวฮา ท่านี้มันชื่ออย่างงี้ป่ะวะ จะรอดไหมเนี่ย ไป โอ้โห เรียบร้อย วัดกันแล้วทีนี้ โอ้โห เอา พี่จะถึกอะไรปานนั้น โอ้โห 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 เรียบร้อย มา วัดกันดอกนี้ครับ จัดไป ดอกที่แรงที่สุดของโอเดลอส ตึ้ม อุ้ย เอ้ย ฮะ รอดได้ไงวะ ปิดฉากไหม ปิดฉากแบบสวยๆหน่อย เรียบร้อยจ้า โอ้โห ใครไม่เห็นผมตอนนี้คือแบบเหงื่อตกเต็มเลยนะ เสื้อนี่แบบกลิ่นนี่เต็มเลยตอนนี้ เกือบไม่รอดนะครับ เจอตาที่3นี่ก่อนนะครับผม และแล้วเราก็มาถึงตาสุดท้ายกับตาที่หืดขึ้นคอนะฮะ กับทีมที่เราเอามาเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนิดๆหน่อยๆครับ ไม่งั้นคือผมไม่น่ารอดนะฮะ ผมพยายามจะรีดแบบว่ารีดความสามารถของซากะให้ทุกโอ้โห คิดหนักเลยว่ะทีมดูทีมเขาสิ จิ้ม ธรรมดาเลยเมื่อกี้เราเอา skill นี้มาเนาะ เราสายจิ้มอยู่เลยครับเราชอบจิ้มนี่ นี่ อือ แล้วก็ buff damage ให้ซากะเหมือนเดิม ก็พยายามจะรีดประสิทธิภาพซากะให้มากที่สุดนะเท่าที่ทำได้เนาะก็ ผมรีดสุดแล้วนะมันก็คงได้เท่าที่เห็นนะครับเพราะว่าตัวมันค่อนข้างที่จะเล่นยากโอ้โหพี่ เอาเลยเหรอ เอ้ย อู้ เขาเล่นตัวไหนเราวะเมื่อกี้ โอ้โหพี่เกินไป เกินไป กัน ซากะเราไปดีกว่า แล้วก็ Galaxian Explosion ปุ้ม ให้โดนเราอีกดอกแน่ รอก่อน รอตายสองก่อนเถอะ มาร์กตัวไหนไปดี คลุมหนีแล้วก็ mark นะจ๊ะ mark หนีไปเลยฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราโดนจิ้ม มิโลนี่ก็ยังเป็นตัวน่ากลัวนะเอาเป็นว่า ตัวถัดไปนี่เราเล่นตัวอะไรเดี๋ยวลุยแหลกแหกเบต้าเนี่ย เอาแล้วจ้ะ คาเดียไม่น่ากลัวนะถ้าไม่เป็นไอ้ที่จิ้มทีเดียวแล้วหายนั้นไอ้จิ้มนี้เป็นจิ้มแบบจิ้มหมูแล้วแบบจะติดพิษอะไรเงี้ยผมว่าไม่ค่อยน่ากลัวนะมันยังพอกันได้นะครับ ไอ้ที่จิ้มแรงที่น่ากลัวเลยก็คือไอ้ที่จิ้มสิ อะไรนะคาตาไคโออันทาเลสหรืออะไรวะจำไม่ได้อะ ที่จิ้มแล้วมันแรงๆอะ จิ้มดอกเดียวอะไอ้นั่นแหละเอาเป็นว่าอันนั้นแหละกัน ผมกลัวอันนั้นมากกว่าแล้ว เอ้ยอันนี้คือเขาตายแล้วปะ หรือว่าไงวะ เขาตายแล้วนี่หว่าเขาตายแล้วป่ะเพราะว่า ตัวเขาจะอยู่ได้อีกประมาณกี่ turn นะ turn 2 turn 3 turn 4 turn ไม่รู้ เพราะผมไม่ได้เล่นคาเดียเลยฮะคือเคยเล่นคาเดียนะแต่ก็ไม่หลังๆนี่คือไม่ได้เล่นเลย มาแล้วจ้า แต่เราจะบล็อกนายไว้แล้วกันนะเพราะเราไม่อยากจะโดนพิษนะฮะ คือมันก็แรงของมันนะเอาจริง ไป ใส่ที่เดิม อุ้ย แล้วก็มาตามด้วย Galaxian Explosion เช่นเคย บุ้ม บุ้ม โดนอีกแล้วตู โอ้โห ใจเย็นพี่ นายต้องเจอ Galaxian Explosion เราอีกสักรอบแล้วแหละ ไป งานนี้น่าจะได้ลอง Galaxian Explosion มันอยู่นะ เอาอีกแล้วตัว กลัวเขาเล็งซากะเลยนะ เพราะว่าซากะเราอ่ะคือตัว damage ยังไงเล่า ตึ้ม หายเลย ทุกคนเห็นในคลิปมันอาจจะแรงนะครับ แต่ว่าผมขอแนะนำย้ำเตือนอีกรอบหนึ่งนะฮะ อย่าหาริอาจ อย่าหาทำเอาไปเล่นนะฮะ แต่มันก็ยังลงอย่างอื่น PVE เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ ก็แนะนำถ้าเกิดของเหลือก็ปั้น เดี๋ยวไปพูดคุยกันท้ายคลิปดีกว่า วันนี้เราก็มาเล่นกันมันๆดีกว่าฮะ หลักการเนี่ยมีเยอะเลย เรียบร้อยครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีอะไรจะพูดคุยท้ายคลิปกับทุกท่านด้วยนะครับ แต่เป็นการแบบปรับความเข้าใจกันนิดนึงเนาะ โอเค ก็มาถึงช่วงพูดคุยท้ายคลิปนะครับ ก่อนแรกนะฮะ ข้อแรกเลยสำหรับตัวซากะนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่เอาไว้ลง PVE นะครับ ก็ยังมันอยู่นะครับ คือแนะนำนะครับ ถ้าของเหลือๆอยากอัพหรือว่าชอบตัวของซากะเนี่ยก็อัพไปเถอะครับ แต่ถ้าเอาไปเล่นใน PVP ทุกวันนี้คือบอกตรงว่าไม่ไหวแล้วนะครับ อย่าหาทำเพราะว่า ก่อนที่ผมจะชนะมาเนี่ย คือผมแพ้เป็นสิบๆเลยนะครับ ตัวมันเล่นยากมากครับใน PVE PVP ข้อหนึ่งครับ ตัวมัน damage ไม่ได้จัดเหมือนตัวหลังๆเนาะ แล้วก็ตัวมันค่อนข้างที่จะใช้เป็นพลังงานเยอะ แล้วก็ตัวมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะเปราะนะครับ คือโดนนิดเดียวก็ไปแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็คือปั้นก็ทำเลยครับ แต่ก็หวังว่าตัวมันจะถูกปรับในอนาคตเนาะ แล้วก็มาอีกหนึ่งข้อนะครับ ที่ผมอยากจะพูดคุยกับทุกคนนะครับ นั่นก็คือผมไปเห็นคอมเมนต์ในช่องพี่ท่านหนึ่งครับที่เขาทำคลิป เกี่ยวกับเซนเซย่าเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับการรีวิวตัวละครในล่าสุดนี่เลย แล้วพี่เขากับก็เจอแบบคนที่คอมเมนต์บอกว่าประมาณว่าทำไมต้องเอา คลิปที่แบบตัวเองชนะมาลงแล้วมันเสียหายคนอื่นอะไรประมาณนั้นคือประมาณนั้นนะครับคือเขาก็อยากจะให้ไปปิดชื่ออะไรเงี้ย คือ ผมก็ คือสะเทือนเลื่อนลั่นเหมือนกันนะ <laughs> ถึงเขาจะไม่ได้มาคอมเมนต์ที่ช่องผมแล้วแต่ว่ามันก็สะเทือนนะแต่ผมก็อยากจะบอกทุกคนไว้นะว่า ก็เกมมีแพ้มีชนะนะครับ ก็อยากทุกคนก็อย่าไปซีเรียสเรื่องเกมนะครับ ที่ผมเอาตาที่ชนะมาลงเนี่ยก็ เอาง่ายๆเลยครับตาที่มันแพ้คือมันไม่ได้โชว์ประสิทธิภาพตัวบางทีเอาตัวลงปุ๊บ โดนเขาบล็อกบ้างเงี้ย โดนเขาห้ามใช้ตัวบ้างโดนอะไรบ้างครับดีไม่ดีตายตั้งแต่แบบ turn แรกบ้างอะไรเงี้ยมันก็ไม่สนุกมันก็ไม่ใช่การรีวิวตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับว่า มันก็ต้องรีดตาที่แบบว่า คือผมก็มีตาที่แพ้นะคือลงนะ ผมก็เนี่ยพยายามที่จะแบบว่าคือตาไหนที่แบบว่าผม รีดประสิทธิภาพตัวนั้นมาได้ดีที่สุดแต่ถึงจะเป็นตาที่แพ้ผมก็จะเอามานะ ถ้าเป็นการโชว์ประสิทธิภาพของตัวนั้นได้ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโปรดเข้าใจกันหน่อยนะครับ โอเคก็ไม่มีอะไรจะพูดกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้สำหรับลุยแหลกแหกเมตาตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรก็ฝากทุกท่านเนี่ยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่พลาดกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีจ้า
燃え上がれ我がコスモ。こ。